สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเหมือนกันนะคะ เวลาคนเรามีเรื่องขัดแย้งกันเกี่ยวกับสิทธิ์หรือหน้าที่ตามกฎหมายแพ่งเนี่ย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่จะเอาเรื่องไปถึงศาลได้มันต้องทำยังไงบ้าง
ครับผม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎเกณฑ์สำคัญสำคัญกันค่ะ โดยดูจากปวิวหรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เป้าหมายก็คือให้เข้าใจว่าใครฟ้องได้ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องความสามารถตามกฎหมายล่ะศาลจะจัดการยังไง
ครับ ก็เป็นประเด็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นคดีแพ่ง คือมาตรา 55 ของปวิวเนี่ยเขาวางหลักไว้เลยว่า คนที่จะเสนอคดีต่อศาลได้ ต้องมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งครับ
เหตุที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือต้องมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสิทธิ์หรือหน้าที่ตามกฎหมายแพ่งเกิดขึ้นจริง ๆ พูดง่ายก็คือมีเรื่องพิพาทกันจริง ๆ นะครับ หรืออาจจะยังไม่มีข้อโต้แย้งชัดเจน แต่มีความจำเป็นที่ต้องใช้สิทธิทางศาล เช่น ขอให้ศาลสั่งอะไรบางอย่างเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ไว้ก่อน
อ๋อ คือต้องมีเรื่องเดือดร้อนจริง ๆ มีประเด็นจริง ๆ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะฟ้องก็ฟ้องได้เลย แล้วก็เรื่องการยื่นฟ้องให้ถูกศาลนี่ก็สำคัญใช่ไหมคะ ที่บอกว่าศาลส่วนแพ่งที่มีเขตอำนาจ
ใช่ครับสำคัญมาก ๆ เรื่องเขตอำนาจศาลเนี่ยเป็นเหมือนการเช็คด่านแรกเลย ว่าศาลนี้มีอำนาจพิจารณาคดีประเภทนี้ในท้องที่นี้หรือไม่ ถ้าฟ้องผิดศาลนี่อาจจะเสียเวลาหรือคำพิพากษาไม่มีผลเลยก็ได้
ค่ะ
การมีข้อกำหนดตรงนี้ก็เพื่อความเป็นระเบียบ แล้วก็เป็นการยืนยันสถานะของคนที่มาฟ้องด้วย ว่ามีสิทธิตามกฎหมายที่จะดำเนินการจริง ๆ ครับ
เข้าใจหลักการข้อแรกแล้วค่ะ ว่าต้องมีเรื่องและต้องไปให้ถูกศาลทีนี้มันมีกรณีที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึง คือถ้าคนที่จะฟ้องหรืออาจจะเป็นคนที่ถูกฟ้องเนี่ยเกิดเป็นคนที่กฎหมายมองว่าความสามารถอาจจะยังไม่เต็มร้อย
ครับ
เช่นเป็นเด็ก หรือเป็นคนที่ศาลเคยสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ แบบนี้กฎหมายว่ายังไงคะมาตรา 56 วรรคแรก
อ๋อ ครับ กฎหมายก็มองถึงจุดนี้เหมือนกันคือให้ความคุ้มครองนะครับ ถ้าเป็นผู้ที่กฎหมายเรียกว่า ผู้ไร้ความสามารถ หรือผู้ทำการแทนเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เรื่องความสามารถที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือปพพประกอบกับปวิวิพเนี่ยแหละครับ
แล้วต้องทำยังไงเป็นพิเศษคะ
คือถ้าการดำเนินคดีนั้นๆ มันต้องได้รับอนุญาตหรือได้รับความยินยอมจากผู้แทนก่อน เช่น พ่อแม่ต้องยินยอมให้ลูกฟ้องคดี หรือผู้พิทักษ์ต้องอนุญาตก่อนเนี่ย การอนุญาตหรือยินยอมนั้นต้องทำเป็นหนังสือครับ
ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนเลย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องยื่นหนังสือฉบับนั้นต่อศาลด้วย เพื่อเก็บไว้ในสำนวนคดีเป็นหลักฐานเลย
อื เพื่อป้องกันปัญหาทีหลังเนาะ
ถูกต้องครับ จุดนี้มันสะท้อนหลักการสำคัญ คือการปกป้องคนที่อาจจะเปราะบาง ให้มั่นใจว่าการดำเนินคดีเป็นไปเพื่อประโยชน์ของเขาจริง ๆ และก็มีคนที่รับผิดชอบตามกฎหมายดูแลอยู่
แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องความสามารถเนี่ย มันเพิ่งจะมาเป็นประเด็นหรือว่ามีคนสงสัยขึ้นมาตอนคดีเริ่มไปแล้วล่ะคะศาลจะทำยังไงมาตรา 56 วรรค 2 กับวรรค 3 มีบอกไว้ไหมคะ
มีครับ กฎหมายก็ให้อำนาจศาลค่อนข้างมากในเรื่องนี้ คือศาลสามารถทำการสอบสวนเรื่องความสามารถนี้ได้เลย ไม่ว่าเวลาใด ๆ ก่อนมีคำพิพากษา
อ๋อ คือระหว่างพิจารณาคดีอยู่ก็สอบสวนได้
ใช่ครับ ไม่ว่าศาลจะเห็นเองหรือว่ามีคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยกขึ้นมาเป็นประเด็นศาลก็สั่งสอบสวนได้
แล้วถ้าสอบสวนแล้วพบว่ามีความบกพร่องจริง ๆ เรื่องความสามารถ คดีจะสะดุดหยุดลงเลยไหมคะ
ไม่จำเป็นครับศาลมีทางเลือก คือถ้าพบว่าบกพร่องจริงศาลก็จะสั่งให้แก้ไขข้อบกพร่องนั้นให้บริบูรณ์เสียก่อน โดยจะกำหนดเวลาให้ด้วย
อ๋อ ให้โอกาสแก้ไข
ครับผม แต่เพื่อให้คดีมันไม่ชะงักไปเลยซะทีเดียวศาลอาจจะสั่งให้ดำเนินกระบวนพิจารณาบางอย่างต่อไปชั่วคราวก่อนก็ได้
อือหือ แต่มีข้อแม้สำคัญใช่ไหมคะ ว่าห้ามตัดสินคดีในเนื้อหาหลักจนกว่าจะแก้เรื่องความสามารถเสร็จ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นจุดที่กฎหมายพยายามสร้างสมดุลมากๆ คือระหว่างประสิทธิภาพ ไม่ให้คดีมันช้าเกินไป กับเรื่องความถูกต้องความเป็นธรรมของกระบวนการ
ค่ะ
คือต้องมั่นใจก่อนว่าผู้เกี่ยวข้องทุกคนในคดีเนี่ยมีความสามารถครบถ้วนตามกฎหมายจริง ๆ ก่อน ที่ศาลจะตัดสินชี้ขาดผลแพ้ชนะ เปรียบเหมือนกรรมการตรวจคุณสมบัตินักกีฬาก่อนแข่งจริงอะครับ
ภาพชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มันมีสถานการณ์ที่อาจจะยากขึ้นไปอีก คือถ้าคนที่มีความสามารถบกพร่องเนี่ยเขาไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมเลย หรืออาจจะมีแต่ติดต่อไม่ได้ หรือผู้แทนทำหน้าที่ได้ไม่จริง ๆศาลจะช่วยยังไงได้บ้างคะวรรค 4ของมาตรา 56 เนี่ยพอจะมีทางออกไหม
มีทางออกครับ และตรงเนี้ยเราจะเห็นบทบาทที่ค่อนข้าง active ของศาลมากขึ้น คือศาลมีอำนาจเข้ามาจัดการได้หลายอย่างเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกศาลอาจจะออกคำสั่งอนุญาต หรือให้ความยินยอมที่จำเป็นนั้นๆ เสียเองเลย ในนามของผู้ที่บกพร่องความสามารถนั้น
โหศาลสั่งแทนได้เลย
ครับ หรืออีกทางเลือกคือศาลอาจจะตั้งผู้แทนเฉพาะคดีขึ้นมาเลยก็ได้ คือแต่งตั้งคนมาดูแลเรื่องนี้เป็นการเฉพาะกิจในคดีนั้นๆ ไป
ตั้งผู้แทนเฉพาะคดีให้ได้ด้วย แล้วถ้ามันหาคนมาเป็นผู้แทนเฉพาะคดีไม่ได้จริงๆล่ะคะ แบบว่าไม่มีญาติพี่น้องหรือคนที่เหมาะสมเลย
กฎหมายก็มองไปถึงจุดนั้นครับ เปิดช่องไว้กว้างกว่านั้นอีก คือถ้าไม่มีบุคคลอื่นที่เหมาะสมจริง ๆ ศาลสามารถมีคำสั่งตั้งพนักงานอัยการ หรือเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองอื่น ให้มาทำหน้าที่เป็นผู้แทนในคดีนั้นได้เลยครับ
โห ตั้งอัยการมาเป็นผู้แทนให้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนบทบาทของรัฐผ่านทางศาลที่เข้ามาเป็นหลักประกันเลยว่า แม้แต่คนที่ไม่สามารถหาผู้แทนให้ตัวเองได้จริง ๆ ก็ยังต้องเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ แล้วก็ต้องได้รับการปกป้องสิทธิ์อย่างเหมาะสมด้วย ไม่ใช่ถูกปล่อยปละละเลยไป
ฟังดูแล้วระบบกฎหมายเราก็พยายามจะครอบคลุมเหมือนกันนะคะ สรุปภาพรวมอีกทีนะคะ การจะเริ่มคดีแพ่งได้เนี่ย อย่างแรกเลยต้องมีข้อโต้แย้งกันจริง ๆ หรือมีความจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ทางศาล อันนี้ตามมาตรา 55
ครับผม
แล้วประเด็นเรื่องความสามารถตามกฎหมายของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งคนฟ้อง คนถูกฟ้องก็สำคัญมาก ตามมาตรา 56 ซึ่งกฎหมายก็มีกลไกทั้งในการตรวจสอบ ป้องกัน แล้วก็แก้ไขถ้าพบว่ามีความบกพร่องเกิดขึ้น
ถูกต้องครับ การเข้าใจหลักการพวกนี้จึงสำคัญ ไม่ใช่แค่กับคนที่กำลังจะฟ้องคดีหรือถูกฟ้องเท่านั้นนะครับ แต่ผมว่ามันสำคัญกับทุกคนที่อยากจะเข้าใจว่าระบบยุติธรรมทางแพ่งบ้านเราเนี่ยเขาทำงานกันยังไง ในการคุ้มครองสิทธิของประชาชน ไปพร้อมๆ กับการรักษาความถูกต้องของกระบวนการให้มันได้มาตรฐานด้วย
จริงค่ะ มีประเด็นที่น่าสนใจให้ลองคิดตามนะคะ การที่ศาลมีอำนาจไปถึงขั้น ตั้งพนักงานอัยการมาเป็นผู้แทนให้ผู้ที่ขาดความสามารถได้เนี่ย มันก็สะท้อนการหาจุดสมดุลที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ระหว่างการเคารพความเป็นอิสระส่วนบุคคล กับหน้าที่ของรัฐ ซึ่งก็คือศาลในการต้องเข้ามาการันตีให้เกิดความยุติธรรมที่ทุกคนเข้าถึงได้จริง ๆ แล้วก็ดำเนินไปอย่างถูกต้องด้วย
ครับ
แม้ในสถานการณ์ที่คนคนนั้นอาจจะยืนหยัดเพื่อตัวเองได้เต็มที่ก็ตามที มันเป็นสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ ลองเก็บไปคิดกันต่อดูได้ค่ะ